อุ้ยหล่อมากเลย ใครดูเวอร์ชั่นเต็มๆแบบ YouTube แบบ 4K แล้วไม่ตายไม่กรี๊ดนะ ผมให้ถีบเลย สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat ครับ เอาละครับทุกคนครับกลับมากันตามสัญญานะครับที่ผมได้ให้กับทุกคนไว้นะครับ นั่นก็คือว่าเราจะมา reaction เพลง We Do แต่ทีนี้ผมอยากจะอัปเดตนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทาง Prudential เขาก็ได้ทำการตอบแทนแฟนๆนะครับโดยการจัดของขวัญเซตใหญ่เลยให้กับแฟนๆ เนื่องจากว่าแฟนๆ หลายๆคนนะครับได้ไปร่วม retweet โพสต์นะครับครบ 10,000 retweet ทาง Prudential เขาก็เลยจัดใหญ่นะครับโดยการปล่อย MV เนี่ยครั้งแรกที่ MBK นะครับในวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา มีคลิปด้วยมีคลิปด้วย มาแล้ว SuperM World First Member from Chinese WayV EXO และ NCT แทมินอ้าวแบ็กยอนอ้าวใคร มาร์คโอ้โห แทยง เฮ้ย น้องเต็น ลูคัส เพลงนี้มันฮึกเหิมจริง Next Level Dancer เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ เนี่ย Prudential กับ SuperM อ่ะเขาได้จับมือร่วมกันแล้วทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อยากมีบ้างอ่ะ มีใครสนใจอยากมาจับมือกับผมไหมครับ <laughs> ปั้นผม <laughs> ผมพร้อมนะครับผมร้องเพลงได้แล้วผมก็เต้นได้ด้วยนะถึงแม้การเต้นของผมมันจะเน้นไปที่ feeling ใช่ feeling ผมสื่อถึงอ่ะ ได้นะ And now we do well together SuperM X Prudential มาแล้วครับ Are you ready? เตรียมเจอกับแทมินว้า เตรียมเจอกับใคร เตรียมเจอกับแทยง อุ้ย หล่อเตรียมเจอกับน้องเต้น เตรียมเจอกับลูคัสโอ้โห พหนุ่มหน้ามน เตรียมเจอกับมาร์ค เตรียมเจอกับแบ็กยอน <laughs> ภาคสปอร์ตโฆษณานี่มันก็สนุกเหมือนกันนะ แฟนๆที่ดูอยู่ตรงนี้พร้อมเจอกับ SuperM แล้วหรือยัง ใน 10 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 มาแล้ว อ้าว บาสผู้เดินมาเพราะคุณพี่แซมิน อุ๊ย What อุ๊ยถ้าเต้นเท่จังเลย เย้ อ๋อเป็นท่อนแรกเลยที่เอามาใน teaser ตอนนั้น อุ๊ยท่าเท่ๆ อยากมีเสื้อให้สะบัดบ้าง เดี๋ยวไปทำทรงผมแบบพี่แทมินดีไหมเนี่ยเราจะรอดไหม ไป เออลูคัส โอ้โหน้องเต้น โอ้ยมีเสียงกรี๊ดด้วยมีเสียงกรี๊ดด้วย โอ้ยมีเสียงกรี๊ดด้วยแอบว่าคนดูเยอะแน่เลย เอ้ยได้อยู่ ไอ้แบ็คยอน อุ้ย เท่อะ เลย เฮ้ย โอ้ยซาวดีนะเนี่ย โอ้ย วิ มันคือร้านซักรีดที่มีโต๊ะสนุกด้วยอย่างเงี้ยเหรออ๋อแต่เป็นโรงแรมอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ มาแล้วฮะเปิดโรงแรมมาแล้วซักรีดวาร์ป โอ้โห วามฉากอุ้ยเสียงกรี๊ดอะ <laughs> เสียงกรี๊ดอะ อุ้ย เย็ด วิเท่จังฉากนี้ เย็ด เท่อะ โอ้ยอยากกดหยุดมากเลยนะ แต่ <laughs> ตอนนี้ขอเสพก่อน ดนตรีดีมากเลย Now we having fun เฮ้ย เฮ้ย แทจุงเบิร์ก ก็มีความสุขกันสองคนเนาะระหว่างมาร์กกับพี่แทมินเนี่ยก็อยู่ในร้านซักผ้า เย็ด ความ CG อะ ความ CG อะ ตึ้ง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 หรือเปล่าไม่ใช่ ถ้ายังไม่จุใจเราจัดให้อีกรอบ อีลีบ่อุ้ยดีเดี๋ยวเราไปดูแบบเวอร์ชันเต็มๆกันดีกว่าใน YouTube นะครับเพื่อความจุใจนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมขยายจอใหญ่ไม่ได้เราจะไปดูความหล่อของพี่แทมินแบบเต็มตาอุ้ยติด trending ด้วยนะครับผมตอนนี้เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องไป มาร์คโอ้โหเดินมาโอ้โห เอ้ย เวิร์ดว่าไงอุ้ยมีซับด้วยเหรอ เฮ้ยปิดซับก่อนปิดซับก่อน อุ้ยอุ้ยหล่อ เฮ้ยชอบ อุ้ยหล่อมากเลย ทำยังไงถึงจะหล่อได้ขนาดเนี้ย เอ้ยแบ็คยัน อ๋อ เอ้ย ใครโอ้ย วีโจ เสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างชิลนะมีเต็นนี่แหละมาปุ๊บหล่ออยู่คนเดียวเลย น้องเต็น อู้ เย็ดหล่อ อุ้ย เอาจริงนะใครดูเวอร์ชั่นเต็มๆแบบ YouTube แบบ 4K แล้วไม่ตายไม่กรี๊ดนะแม่ยกหรือพ่อยกนะ ใครไม่กรี๊ดผมให้ถีบเลยอะ เอาจริงคือช็อต service แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างเยอะมากซูมหน้าแล้วซูมหน้าอีกตายอะตาย ไป เอ้า เปิดเนื้อด้วยอยากรู้ How do How we do เอ้ย ไทโย จะมีสักกี่คนที่ทำผมชมพูแล้วรอดอ่ะ พูดกางเกงยีนเท่กางเกงยีนสุด โอ้ ดูดิซูมแล้วซูมอีก เออสนุกกันเถอะ อ่ะโอเคพอจะเข้าใจเนื้อแล้ว เอ้ย เป็นลิฟต์ที่จะพาทุกคนไปพบเจอกับความสนุกกับรสชาติใหม่ๆของชีวิต ดีปะ ความสนุกอันนี้คือสื่อถึงความสนุกเลยทุกคน ตามคอนเซปต์ของ Prudential นะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุข และสนุกไปกับการใช้ชีวิต อุ้ยเท่จังเลยท่านี้ทำให้เราหายปวดคอได้ <laughs> เหมาะกับผมมากๆ ชอบจังเลยคอสตูมแบบนี้ มันชิลมากอะเป็นสไตล์ผมเลยนะ โอ้โห โอ้โหเพลงนี้นี่ต้องยกให้น้องเตนเลยนะ คือแบบ แต่ก็แบบคนอื่นก็มีนะ แต่คือช็อตแบบสปอตไลท์ตรงกลางเวทีเมื่อกี้ก็คือแบบ โอ้โห โอ้โหลูคัส เออ ชอบฉากเนี้ยยิ่งใหญ่เดียว มันแบบ ไปทุกคนไปมีความสุขกันสนุกแบบนั้นอะ เนี่ยผมก็เต้นได้ อยากร่วมมือกับผมบ้าง เอ้ย ตึ๊ดตึ๊ด Everybody come on. Do let me do นะฮะลูกค้าได้ฝากมานะครับ Do it let me do ไม่มีใครรอด ตายกันเกลื่อนนะครับ โดน damage เข้าไปนะพลังแห่งผัวใดๆก็คือ น้องเตนดีมากบอกกงๆตรงนี้ว่าน้องเต็งผัวมากดีมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปฟังเพลงนี้กันนะครับ We Do นะครับแต่คำเตือนอย่างหนึ่งนะทุกคนพูดจริงจากใจอย่าเปิดตอนอาบน้ำนะ มันจะอาบไม่เสร็จมันจะเต้นอยู่กันนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทาง Prudential นะครับที่ได้ทำแคมเปญดีๆนี้ออกมาแถมยังร่วมมือกับหนุ่มๆ SuperM ด้วยเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็น่ารักมากๆนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนตามแคมเปญของทาง Prudential เลยนะครับ We Do Well Together นะครับอยากจะให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพนะครับตอนนี้สุขภาพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับต่อให้เราหาเงินได้เยอะมากแค่ไหนนะครับผมมีเวลาว่างมากแค่ไหนแต่เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีนะครับถ้ามีสุขภาพที่ดีแล้วมีเงินแล้วมีเวลาแล้วนะครับอย่าลืมมีความสุขกับมันด้วยแล้วไปใช้ชีวิตให้สนุกและมีความสุขมากๆมันจะดีมากๆแล้วไปกรี๊ดกรี๊ดเราผัวๆกัน <laughs> ใครยังไม่โหลดแอป Pulse นะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับเพราะว่ามี Exclusive Content ที่พลาดไม่ได้แล้วก็คนที่รอ reaction เพลงอื่นๆอยู่เดี๋ยวเราจัดให้มาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ รักนะทุกคนดูแลสุขภาพคุณด้วยนะ